สวัสดีครับทุกท่านครับ จะมองเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาวๆนะครับ อยู่ที่บนภูเขานะครับ ตรงนั้นก็คือ วัดพุทธวงศ์คีรีเขต หรือว่าวัดภูโนนะครับ วัดพุทธวงศ์คีรีเขต หรือว่าวัดป่าภูโนนั่นนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบล กุดจิก นะครับ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยครับ เข้าไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรก็จะถึงนะครับ ที่มองเห็นนะครับ 10 กิโลเมตรนะครับ วัดป่าภูโนนะครับ มีพระพุทธรูป ที่มองเห็นแต่ไกลนะครับ ถ้าเราเดินทางมาจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอท่าคันโทนะครับ พอมาถึง เทือกเขาภูโนนี่แหละครับภูโนที่มองเห็นนะครับ ก็จะมองเห็นพระพุทธรูป องค์สีขาวๆนะครับ เนี่ยครับ อยู่ไกลๆนะครับ เนี่ยก็คือ พระพุทธรูปที่วัดป่าภูโนนะครับ หรือว่าวัด พุทธวงศ์คีรีเขตนะครับ วัดป่าภูโนนะครับ ตำบลกุดจิกนะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามองไปจากทาง เส้นทางถนนจาก อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไป อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีทางเลี้ยวเข้ามา ทางลัดไป อำเภอห้วยเม็กก็จะ เนี่ยครับ อยู่ในบริเวณ อำเภอกระนวน อำเภอท่าคันโท อำเภอห้วยเม็กของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เทือกเขาภูโนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นป่าภูโนนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปที่วัดป่าภูโนนะครับ วัดพุทธวงศ์คีรีเขตนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเดินทางจากอำเภอกระนวน มาทางอำเภอท่าคันโท หรือว่า เดินทางจากอำเภอห้วยเม็กมา ท่าคันโทนะครับ ก็ต้องผ่าน เทือกเขาภูโนเนี่ยครับ เทือกเขาภูโนก็จะมองเห็น พระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ องค์ใหญ่นะครับ มองเห็นแต่ไกล ตรงนี้ก็ห่าง 10 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากวัด 10 กิโลเมตร ก็มองเห็น องค์พระพุทธรูปองค์สีขาวอยู่นะครับ เนี่ยครับคือวัดป่าภูโนนะครับ ก็จะพาเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนึงนะครับ เป็นทางถนนแยกจาก เส้นทางจากกระนวนท่าคันโทนะครับ ก็จะมีทางแยกเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงวัดป่าภูโนนะครับ มีป้ายบอกทางเข้ามานะครับ ระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับ จะถึงวัดป่าภูโนนะครับ จากปากทางแยกเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับก็จากปากทางแยกเข้ามานะครับ แยกเข้ามาตรงนี้นะครับ แยกจากถนนเส้น จากกระนวนนะครับอำเภอกระนวนไปอำเภอท่าคันโทก็จะมีทางแยกเข้ามาตรงนี้นะครับ มีป้ายบอกว่าอีก10 กิโลเมตรก็จะถึงวัดป่าภูโนนะครับ วัดพุทธวงศ์คีรีเขตนะครับ วัดพุทธวงศ์คีรีเขตนะครับ อีก10 กิโลเมตรนะครับมาตามทางหลวงเนี่ยครับ ก็เป็นทางแยกเข้ามาวัดภูโนนะครับ วัดภูโน ก็แยกเฉียดวัดภูโนนะครับก็จะ เป็นเส้นทางไปบ้านแสนสุข และก็ไปบ้านคำครึ่งนะครับ ต่อไปโน่นอำเภอห้วยเม็กโน่นนะครับ ก็จะผ่านวัดภูโนนะครับก็จะเฉียดวัดภูโนไปนะครับ ทางหลวงเส้นนี้นะครับ ที่แยกเข้ามาเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับทิวทัศน์สวยงามนะครับ ทางไปวัดป่าภูโนนะครับ นะครับ เห็นภูโนนะครับเป็นเทือกเขาภูโนนะครับ เทือกเขาภูโนก็จะมีป่าภูโนนะครับ ในเขตอำเภอห้วยเม็กของจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอท่าคันโทนะครับ บริเวณต่อเขตกันนะครับ ก็จะ เขตอำเภอกระนวนด้วยนะครับอำเภอกระนวนของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะมองเห็น ภูเขา ภูโนนะครับภูโน เทือกเขาภูโนนะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยครับเทือกเขาภูโนนะครับ เทือกเขาภูโนก็เป็น เทือกเขาที่ อยู่รอยต่อระหว่าง อำเภอกระนวนของจังหวัดขอนแก่น กับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา เทือกเขาภูโนก็เคยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ พอช่วงปีพ.ศ. 2511 นะครับ ประชาชนมีความคิดต่างนะครับ ครั้นพ.ศ. 2518 จึงกลับเข้ามานะครับเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ เข้ามาเป็น ประชาชนคนไทยเหมือนเดิมนะครับ เทือกเขาภูโนนะครับ เป็นทิวเขาต่อจาก ก็จะต่อจากภูเค็ง ภูเชือกภูแผ่วภูแอ่น ภูท่าคันโทพวกนี้นะครับแต่ละภูมีชื่อนะครับ ติดต่อกันเป็นเทือกเขานะครับ แล้วก็ไปติดต่อกับเทือกเขาภูพานนะครับผ่านเขตอำเภอ ท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ามาในจังหวัดขอนแก่น ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอกระนวนนะครับ ก็มียอดเขาสูงประมาณสัก 450 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เป็นเทือกเขาเล็กๆนะครับ เนี่ยครับหลังจาก ผ่านทางลาดยางไปแล้วนะครับ ทางลาดยางตัวนี้ก็จะไปบ้านแสนสุข บ้านคำครึ่งนะครับ แล้วก็จะเลยไปอำเภอห้วยเม็กอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับเขาจะทำเป็นทางเข้าไปภูโนนะครับ ตรงที่เรามองเห็น พระพุทธรูปสีขาวเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะมีทางเข้าไปเนี่ยครับ ทางเลี้ยวเข้าไปก็จะมี แบบนี้ครับ ทางเลี้ยวเข้าไป เทือกเขาภูโนนะครับ แต่เดิมก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ แต่ละ ภูเขาแต่ละลูกก็จะมีชื่อต่างๆกันไปนะครับ แล้วแต่จะตั้งนะครับ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาตั้งไว้ก็ เทือกเขาตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับอันนี้นะครับ คล้ายกับอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็ตั้งชื่อตามนั้นนะครับ หรือตั้งชื่อตาม สถานที่แบบนี้นะครับ หรือตั้งชื่อตามคน นะครับ ตามชื่อบุคคลต่างๆนะครับ เนี่ยครับก็จะมีทางเข้าไปนะครับ มีทางลาดด้วยปูนซีเมนต์นะครับ ลาดด้วยคอนกรีตนะครับ ปกติด้านซ้ายขวานะครับ บางปีก็จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ บางปีก็จะปลูกอ้อยนะครับ เป็นที่ของชาวบ้านนะครับ ที่ของชาวบ้าน สำหรับปลูกอ้อยนะครับ ปลูกมันสำปะหลังก็แล้วแต่จังหวะ นะครับ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วงไหนที่ เจ้าของเขา ต้องการปลูกสิ่งไหนนะครับ มี เนี่ยครับ มีอ้อยกับมันสำปะหลังส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเข้าไปในภูเขานะครับ ขึ้นไปอีกก็จะเป็น ทางขึ้นไป มีพระที่เห็นพระพุทธรูปองค์สีขาวนั่นนะครับ วัดป่าภูโนนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นไปนะครับ มีทาง คอนกรีตไปนะครับ ที่เทือกเขาภูโนนะครับ เทือกเขาภูโนก็ยาวไปนะครับ จนถึงภูพานนั่นนะครับ ยาวไป ถึงภูพาน แต่นี้ก็ อำเภอท่าคันโท ก็จะไป ถึงอำเภอหนองกรุงศรี หนองกรุงศรีคำม่วง อำเภอสมเด็จ และก็อำเภอภูพานประมาณนี้นะครับ เทือกเขานะครับ ก็จะยาว ไปจนถึงภูพานสกลนครนั่นนะครับ เป็นเทือกเขา ต่อกันนะครับ ออกไป เนี่ยครับก็จะมีทางขึ้นไปนะครับทางขึ้นไปนะครับ เป็นภูเขานะครับ เขามี ลาดทางคอนกรีตนะครับขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นต้นไม้นะครับต้นไม้ธรรมชาตินะครับ เป็นป่าทางภาคอีสานนะครับ ป่าขึ้นไปนะครับ เป็นภูเขานะครับก็จะมี วัดอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ